เอาจริงเอาจัง เวลาเห็นเกิดดับจริงๆทีๆมันเห็นจิตดูนะเกิดดับเกิดตายนะเด้อไม่ใช่เห็นกายนะบัดนี้ มันเข้าไปถึงนู้นเลยจึงเห็นเกิดดับทียิบทียิบเลยบัดนี้ เข้าใจบ่นั่นแล้วเข้าไปถึงพุ้นแล้วบัดจะเห็นนะถ้าอยู่ทางนอกเลยมันบ่เห็นดอก บัดเห็นอะไรเกิดดับเกิดดับนั่นแหละบัดถึงจะ เห็นเกิดเห็นตายเห็นบุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปาตญาณ อาสวัคคยญาณมันถึงจะเกิดตรงนั้นบัดสุดท้ายนะถ้าไปเห็นตรงนั้นก่อนมันไปบ่ได้มันอยู่แต่ข้างนอกนี่นะมันยังไม่เห็นจิตนะ ตรงนั้นถึงจะไปพระนิพพานจริงๆเมื่อเข้าไปถึงจิต เห็นจิตมันไปเกิด เห็นจิตมันดับเห็นจิตมันเกิด เห็นภพเห็นชาติ เข้าใจไหมเนี่ยมันก็เห็นภพเห็นชาติเห็นอย่างนั้นถึงจะเห็นภพเห็นชาติเห็นวิญญาณไปเกิด เห็นปฏิจจสมุปบาทละสิบาดีดาชัดเจนละสิบาดีดา เห็นตัวอวิชชาละสิบาดีดาเห็นตัว สังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทาน นั่นละ มันถึงจะเห็นเท่ นอกนั้นไปเห็นแต่ ปลอมปลอมปลอมนอกนอกนอกเห็นแต่กาย ข้างนอกไม่ได้ไปเห็นข้างใน ทีเข้าทีเข้า ตัวนั้นจิต ทีเข้าทีเข้าพระพุทธเจ้าเราเอาบาจับแต่ตัว สุดท้ายเลยนั่งวันนั้นนะ อย่างอื่นท่านทิ้งหมดแล้วว่าจับตัวสุดท้ายพระพุทธเจ้าจับตัวนั้นเลยเป็นตัวสุดท้าย จับจิตแล้วเข้าไปถึงบุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปัตญาณอสวัคคยญาณ ไม่ได้เบิ่งหยังเลย ทิ้งหมดแล้วอย่างอื่นเพราะดูมาหมดแล้ว ทับมาหมดแล้วดูมาหมดแล้วกายดูมาแล้วเวทนาผ่านแล้วนั่งให้มันตายได้แล้วมันผ่านหมดแล้วดีกายกับเวทนาทางกายของหยาบหยาบพระพุทธเจ้าไปสอนไปปฏิบัติเอาแต่ตัวละเอียด ถือว่าตอนนี้ถ้าไม่บรรลุก็ให้มันตายเสียเพราะมันทิ้งหมดแล้วอย่างอื่นมันไม่เอาอะไรแล้วมันเหลือแต่จิตดีถ้าไปจะรู้ไม่ได้แค่นี้พระพุทธเจ้าถึงอธิษฐานได้ ไม่บรรลุ จะไม่ลุกด้วยความเพียรของท่าน ไม่บรรลุไม่ลุก ให้มันตายคาดิบ่ะมันเป็นเองสิบรรลุเพราะเรื่องของจิตแท้ๆล้วนๆนี่มันดูอยู่ดีมันจะไปเห็นได้เหรอ มันจะดับมันไม่ได้เหรอมันรู้ทางกันแล้วล่ะ รู้จักแล้วเรียกว่า ญาณต้นมันเกิดแล้ว เข้าใจบ่ กิจสี่ญาณสามนะญาณสามนะญาณต้นมันเกิดแล้ว รู้จักแล้วว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรครู้จักแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำให้มันเด็ดขาดบัดนี้มือแรงนี่ที่เอาให้มันเด็ดขาดเห็นเลยโตรู้จักเลยทางปฏิบัติ ต้องทำงานแล้วบัดนี้ถ้าทำงานไม่เสร็จไม่หยุดให้มันตายเสีย รู้แล้วว่างานจะทำอะไรบ่เป็นอธิษฐานโลโลเล่เล่ อันนี้มัน พูดง่ายว่าวางแผนเป็น แผนผังวัตถุอะไรพร้อมวัตถุดิบพร้อมพร้อมหมด ทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้ว นั่นละมันพร้อมกันแล้วที่จะทำงานแล้วนี่แหละตอนนี้ทำงานทำไม่หยุดทำไม่เสร็จจะหยุดทำไมหูจักเลยงานก็ดี ดีถ้าถึงอธิษฐานนั้น อันนี้งานก็บ่จักที่ได้อธิษฐานเอาอย่างละอธิษฐานก็ตายซื่อๆที่ บ่จักฮอดงานสิเฮ็ดกูไปเฮ็ดงานข้างนอกบาทดี เริ่มต้นตรงไหน ท่านรู้จักหมดแล้ว สัจจญาณรู้จักแล้ว ทุกข์เป็นยังไงสมุทัยเป็นยังไงนิโรธมรรคเป็นยังไงรู้จักแล้วแต่ยังไม่ทำให้มันเด็ดขาด วันนี้ก็ลงมือทำเลยลงมือทำ ทำทันทีเลยสุดท้ายมันตรวจเราก็ได้ เวลาทำเสร็จแล้วตรวจว่าเสร็จหรือยังเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจบ สัจจญาณนะมันเกิดขึ้นก่อนแล้วพระพุทธเจ้าบีแล้วสัจจญาณถึงกล้าอธิษฐานสัจจะกล้าอธิษฐานหมดอธิษฐานก็ตายฟรีสิ อธิษฐานกั้น เผื่อกั้นความไม่เอาจริงเอาจังเข้าใจบ่ได้ถ้าสามารถเชียดลิน อะไรอธิษฐานว่า ไม่เสร็จงานให้มันตายถ้าไม่เป็นเสร็จงานเนี่ยมันเอาจริงเอาจังขึ้นเลยสิบัดนี้นะทำเล่นได้เหรอ เลาะๆเละๆอยู่ได้ไหมมันจะงานมันจะไม่เสร็จนี่นะฮะนี่เข้าใจบ่ได้คือก็ตั้งใจ เอาเต็มที่ละสิสติเต็มที่ ฌานเต็มที่สมาธิเต็มที่เอาเต็มที่เอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจัง เอาเต็มที่เลย มันก็เอาเป็นเอาตายเลยสิบัดนี้จะว่าเล่นเลยเอาเป็นเอาตายก็สำเร็จ แล้วมาตรวจดูเป็นไงล่ะมันจะคืนมาอีกไหมนี่นะไม่คืนอีกเร็วแต่ตรวจงานนะว่าเป็นไงอะไรที่แบบไม่เสร็จนะมีไหมตรวจแล้วเสร็จหมดแล้ว ทุกคนกำหนดรู้กำหนดรู้หมดแล้วอะไรคือทุกข์ อะไรคือของธรรมชาติที่มันเกิดแล้วก็ดับนะนั่นเร็วคือความทุกข์ให้กำหนดรู้นะอะไรเกิดแล้วดับอะไรเกิดแล้วดับทุกสรรพสิ่งที่มันเกิดมาแล้วก็ดับไปเกิดมาแล้วก็ดับไปนั่นคือทุกข์ให้กำหนดรู้เฉยๆสิ่งเหล่านั้นนะไม่ให้ทำอะไรกับมันสมุทัยตัวพอใจไม่พอใจเป็นละหมดหรือยังล่ะพอใจไม่พอใจกับสิ่งที่มันปรากฏ ปรากฏการทุกอย่างที่มันปรากฏเกิดขึ้นเสื่อมสลายดับไปนั่นคือปรากฏการนั่นแหละคือทุกข์ สมุทัยตัวพอใจไม่พอใจเนี่ยกำหนดรู้หรือยังเข้าใจหมดอะละมันแบบนี้ตัวนั้นให้ละ ละเร็วบ่ละเร็วว่า พอใจไม่พอใจก็ละหมดเร็ว นิโรธมันจะคืนมาหรือไม่คืนมามันดับหรือไม่ดับมรรคควรจะเจริญก็เจริญแล้วได้เหตุเบิดเลย เหตุครบเลยความพยายามก็พยายามมาจนจบแล้วหยุดพยายามแล้วเบิดทุกคนกำหนดรู้ก็กำหนดรู้แล้วสมุทัยควรละก็ละเรียบร้อยแล้วละเลยบอก ไปตรวจเบิ่งก็ละแล้ว เรียกว่าตรวจงานตรวจว่าทุกคนกำหนดรู้กำหนดรู้หรือยังกำหนดรู้แล้วสมุทัยควรละละหรือยังพอใจไม่พอใจก็ละเรียบร้อยแล้ว นิโรธไปไงละขาดไหมขาดแล้ว มรรคที่ควรเจริญไปเรียบร้อยแล้วทำมาแล้วสติสมาธิปัญญาทำมาสมบูรณ์แบบหมดแล้ว สติสมาธิปัญญาทำมาหมดแล้ว หรือว่าเลวเข้าใจว่าคำว่าเลวตัวนั้นเลยว่ากัตตญาณ กัตตญาณสัจจญาณนี่มันเกิดก่อนที่จะเข้าไปนั่งโดยซ้ำไปรู้แล้วว่าจะไปทำอะไร เข้าใจหมดอ่ะพอนั่งก็เริ่มทำเลย เพราะมันรู้ทางเลย คนบ่รู้ทางมันไปนั่งมันที่ไปใช้ไปหาจับอะไรอยู่ล่ะ หาจับกบกับเขียดอยู่ละสิบัดนี้ไปทั่วที่ไม่รู้จักว่าจะทำอะไรเดี๋ยวคนไม่รู้งาน คนบ่ทันรู้จักงาน รู้จักงานแล้วมันก็เข้าไปปุ๊บทำงานทันที เริ่มทำงานทันทีเข้าไปงานก็เริ่มทำงานทันที จับงานติดเร็วเริ่มต้นก็ฌานเข้าปุ๊บล็อกปั๊บทันที ดูมันก็ออกไปเกิดออกไปเกิดแต่ที่แรกก็ดีนะ ออกไปเกิดออกไปเกิดแล้วเกิดแล้วออกไปไม่รู้ตัว เพื่อรู้ตัวมันไปเร็วก็เป็นบุพเพนิวาสานุสติญาณละสิมันที่ออกทางความคิดบางทีก็ออกทางนิมิตมิ่งไปเร็วพุทธะบุเบื่อมันไปเด้อ ไอ้ว่าไปยับได้กลับมายามต้นนั่น4 ชั่วโมงนั่นจับอดีตเลยไว้เด้อ เอาอยู่อย่างที่ดันกันอยู่อย่างสี่ชั่วโมง ยามที่สอง ก็ เห็นมันไปต่อหน้าต่อตา รู้อยู่ว่าไปต่อหน้าต่อตาจุติและกำเนิดเห็นถ้ามันเคลื่อนออกไปเห็นแต่มันไปเกิด ไปต่อหน้าต่อตานี่ไปต่อหน้าต่อตาก็เป็นแบบนี้แล้ว รู้สึกตัวอยู่มันก็ไป เอ๊ะทำไมมันถึงไปล่ะไป มันก็หูจักเลยถ้าเห็นแบบนั้นน่ะทำไมมันถึงไปดีถ้าไปจะไปรู้ล่ะก็รู้ละสิ แล้วแหละอาสวัคยญาณ เอ้ามันไปเพราะอดีตเนาะ บ่อยมันมีอันนี้ เมื่อสิ่งอดีตไม่มีมันก็ไม่ไปหากแค่นี้แหละพัทยากไปทางคำมันเห็นนั่นมันไม่เห็นมันก็จบเลยทำไงมันก็ไม่เห็นอยู่นั่นแหละ ถ้ามันเห็นมันก็เห็นเลยก็จบ จะไปเหลือเหลือน่ะใครก็ทำได้หมดเลยถ้ามันเห็นน่ะ ที่มันทำไม่ได้เพราะมันไม่เห็นเดี๋ยวนี้น่ะถ้าเห็นก็ทำได้ทุกคน ไม่ว่าใครใครก็ทำได้ถ้ามันเห็นจึงว่าตาในมันยังไม่เกิดสติ สัพพะยังไม่ที ถ้ามันทีมันก็ทำได้ทุกคนเลยจึงว่า รู้จัก วิธีทำเลยก็พยายามทำมันก็ทำได้ทุกคนไผสิเฮ็ดบ่ได้ บีไม่คนที่หดตัวไปได้ จะบีเหรอ ทำได้ทุกคน เราเดี๋ยวให้มันตายอยู่นี่แหละ มีแต่เผาด้วยเลยเรา อยากรู้ อยากดูอยากเห็นอยากสังเกตการอย่าอยากได้คนมีแต่อยากได้ความรู้อยากได้ความรู้แต่ไม่อยากรู้ ก็เฮี้ยนเอาเลยบัดนี้ไปเฮี้ยนเอาไปประกาศว่าอยากได้ความรู้ <laughs> มันไม่อยากรู้ถ้าอยากรู้มันก็จ่อ เลยมัน จะกันอะไรที่อยากรู้น่ะมันจ่อเข้าใจไหมล่ะ มันความรู้นั้นมาตามหลังอันอยากรู้เนี่ยสำคัญที่สุดนั่นน่ะอยากรู้อะไรมันก็รู้สิ่งนั้น คนมีแต่อยากได้ใบประกาศ อยากได้ใบประกาศด็อกเตอร์ แต่ไม่อยากรู้ อะไรเป็นด็อกเตอร์โง่เข้าใจไหม ด็อกเตอร์กับด็อกเตอร์โง่เพราะอะไรมันไม่อยากรู้ว่าอยากได้ไปประกาศให้แต่เขาเฮ็ดให้ เฮ็ดด้านไกลเฮ็ดให้จ้างเขาถามจ้างเขาทำ ตายไปหยังมันมีความรู้ตายหยัง มันจ้างเด็กเขาทำ เฮ้ยว่าอยากว่าโลกอะไรเบื่อ บอกให้อยากรู้อยากรู้ ถ้าอยากรู้แล้วมันสนุกถ้าอยาก มีความรู้ มันทุกข์ เข้าใจไหมล่ะ อยากได้ความรู้แต่ไม่อยากรู้มันก็ทุกข์เลยแบบนั้นน่ะเข้าใจบ่ เข้าใจไปดีนะ มันคนละอย่างนะอย่ามาเป็นอันเดียวกันนะ อยากรู้กับอยากได้ความรู้นะ